หวัดดีเพื่อนเรามานะ เอ้า เฮ้ย แล้วเพื่อนเรากลายเป็นลูกบอลแล้วเหรอเนี่ย เอ้า แล้วทำไงดีล่ะทีนี้ถ้างั้นเราเป็นลูกบอลไปด้วยแล้วกัน
เฮ้ยวันนี้ทำงานมันเหนื่อยชะมัดยากเลย เฮ้ย ทำไมพวกลูกน้องบริษัทเล้าเหล่ามันถึงทำแบบนี้นะเนี่ย เอาลูกบอลมาวางเรี่ยราดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยงานจริงยังยังจะเก็บไม่เป็นที่เป็นทางอีกเฮ้ยอย่าเอาไปทิ้งเลย เดี๋ยวขอไปทิ้งแป๊บ อยากไม่เก็บกันดีนะก็เอาลูกบอลไปทิ้ง เฮ้ย ไอ้ลูกน้องพวกนี้นี่ ชอบเก็บของไม่เป็นที่เป็นทาง นี่เนี่ยทิ้งซะเลย เฮ้ย น่ารำคาญจริงลูกน้องพวกนี้ จะทิ้งไว้ตรงไหนดีนะ อ๋อ นั่นไง เราจะทิ้งลูกบอลมันไว้ตรงนั้น มันหาไม่เจอแน่นอน บ๊ายบายนะ หาไม่เจอแน่ กลับดีกว่า <laughs> อยากทิ้งของไม่เป็นที่เป็นทางดีนัก ทิ้งแม่งซะเลย <laughs> เฮ้ย เอ้า แล้วลูกบอลมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะไอ้พวกนั้นมันเจอแล้วน่ะ เฮ้ย ลูกบอลหายไปไหนอะเฮ้ย ไม่ไม่มีเลยอะ เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ฉันทิ้งเอาเอาเอาไว้ตรงนี้นี่ มันจะหายไปไหนได้อะเฮ้ยเราเราไปตามหาลูกบอลดีกว่า อืม อยู่ไหนนะไอ้ลูกบอลพวกนั้น สงสัยต้องซ่อนตัวอยู่นี้แน่ๆเลย อืม เฮ้ยทำไมต้นไม้นั้นมันมีพิรุธฮะทำไมต้นไม้ต้นนั้นมันขยับตลอดเวลาหรือว่า ผมต้องไปดูสักหน่อยแหละ เจ้าต้นไม้ทำไมนายขยับอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยทำไมมันขยับแปลกๆวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วยโอ้ยโอ้ย ดูแล้วล่ะ สงสัยนะไอ้ลูกน้องบริษัทของฉันน่ะมันจะปลอมตัวเป็นเป็นลูกบอลแน่ๆเลยจากจากที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยลูกบอลมันหายเองได้ สงสัยมันคงมาปลอมตัวเป็นลูกบอลแน่ๆเลย ไม่รู้ต้นไม้ต้นเมื่อกี้จะเป็นไอ้ลูกน้องบริษัทเราที่ปลอมตัวเป็นต้นไม้เฮ้ย ไอ้ลูกน้องบริษัทนี่ นี่ฉันจะฆ่าแกนะ ทำไมกิ้งกือตัวนี้มันเดินหนีฉันแปลกๆวะ สวัสดีเจ้ากิ้งกือ ทำอะไรอยู่ไหม โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บโอ๊ย โอ๊ยทำไมกิ้งกือมันกัดเจ็บเช่นนี้เนี่ยเดิมทีกิ้งกือมันกัดไม่เจ็บนี่เฮ้ยทำไมจะกัดเจ็บเหมือนผึ้งต่อยเลยอะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันจะเดินมาหาฉันวะเฮ้ยเฮ้ยไม่นะจะทำให้ฉันนะขอโทษเฮ้ยเฮ้ย มันจะมาไหมอะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะมาเฮ้ย นี่นะ มันไปยังอะ เจ้ากิ้งกือบ้านี่ เป็นแค่กิ้งกือแท้ๆ เจ้ากิ้งกือบ้านี่ อุ้ยอุ้ยเกาะขาแล้วอุ้ยอุ้ยไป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  ไปไป เฮ้ย เฮ้ยกิ้งกือบ้านี่เกาะเกาะขาได้ด้วยเว้ยกระโดดก็ได้เกาะขาก็ได้ มันเริ่มแปลกๆนะเนี่ย ทำไมกิ้งกือมันสามารถกระโดดกระโดดเกาะขาเราได้วะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยเฮ้ยหรือกิ้งกือตัวนั้นอาจอาจจะเป็นลูกลูกน้องโบบริษัทเราหรือเปล่า เมื่อกี้เขาปลอมตัวเป็นต้นไม้ แล้วตอนนี้เขาก็ปลอมตัวเป็นกิ้งกืองั้นเหรอ เฮ้ยทำไมมันปลอมตัวเป็นเป็นทุกอย่างหรือว่าลูกลูกน้องโบโบบริษัทเราเนี่ย เฮ้ย สู้ไม่ไหวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอให้ลูกน้องบริษัทพวกนี้ลาออกจากบริษัทแล้วเราของฉันนะ ฉันสู้เขาไม่ไหวเลยอ่ะ เขาปลอมตัวเป็นเป็นทุกอย่างแล้วมาสู้ฉันน่ะเฮ้ยทำไงดีเนี่ย งูเจ็บขาหมดเลยอ่ะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย